คนที่สัญจรไปมาด้วยจุดนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อได้ทั้งสองจังหวัดนะคะก็คือจังหวัดปทุมธานีแล้วก็จังหวัดสระบุรีจากการลงพื้นที่ไปของทีมข่าวของเราก็พบว่าถนนนั้นทรุดตัวจริงๆรวมแล้วกว่าห้าจุดด้วยกันแล้วก็มีแนวโน้มด้วยว่าอาจจะทรุดตัวเพิ่มมากขึ้นยิ่งถ้ามีปัจจัยอื่นอย่างเช่นฝนที่ตกลงมาอย่างหนักน้ำในคลองเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะคลองระพีพัฒน์ที่อยู่ระแวกนั้นก็อาจจะทำให้ดินนั้นยุบตัวถนนนั้นทรุดตัวได้นะคะ
อืม อืม ครับ อ่า ครับ อ่าจริงๆตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีการทรุดตัวมาค่อนข้างนานแล้วนะครับเพราะว่าเกิดจากปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นทำให้ไม่มีน้ำเนี่ยมาคอยที่จะประคองบริเวณแนวถนนนะครับเคยลงพื้นที่ไปเขาบอกว่าตรงจุดนี้จริงๆมันเป็นการปรับปรุงถนนขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จากเป็นถนนเรียบคลองส่งน้ำนะครับก็เลยมีสภาพถนนที่อาจจะไม่มั่นคงแข็งแรงเท่าไหร่นะพอมีการปูพื้นคอนกรีตเข้าไปเหมือนเป็นการไปรองรับน้ำหนักพอมีน้ำไม่มีน้ำมาพยุงเนี่ยมันก็เกิดการสไลด์แล้วก็ทรุดตัวตอนนี้หลังจากที่ไม่มีหน้าแล้งแล้วเป็นน้ำท่วมเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่ามันทรุดตัวต่ำลงมา
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
น้ำก็เลยเทเข้าไปนะครับแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็มีการไปตรวจสอบนะครับกับทางด้านของแขวงทางหลวงชนบทปทุมธานีเบื้องต้นเขาบอกว่ามีการเข้ามาซ่อมแซมเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวคงต้องอืม ค่ะ อืม ค่ะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูนะคะว่าหลังจากที่มีการซ่อมแซมแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ความคืบหน้าเรื่องของการแก้ไขในระยะยาวนั้นจะเป็นอย่างไรด้วยซึ่งตอนนี้นะคะคุณภาคภูมิหานสำแดงผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทปทุมธานีก็พร้อมที่จะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
อืม ครับ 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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านและก็ผู้รับชมรายการ
ค่ะ
ทุกท่านครับผม
ค่ะ
ครับตอนนี้จะประชาชนค่อนข้างกังวลนะครับกับปัญหาถนนทรุดตัวแล้วก็ผนังกั้นน้ำเหมือนจะทันกับกระแสน้ำที่ตอนนี้กำลังหลากมาจากทางตอนเหนือเนี่ยไม่ไหวตรงนี้เรามีนโยบายในการที่จะป้องกันหรือว่าซ่อมแซมในระยะสั้นยังไงบ้างครับ
ครับกรณีถนนทรุดตัวตั้งแต่ปีห้าแปดถึงห้าเก้านะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นนี้ทางกรมทางหลวงชนบทก็ได้นำเครื่องจักรเข้าไปปรับเปลี่ยนนะครับ
อืม
จุดทรุดตัวให้ประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้
ครับ
ค่ะ
ในในระดับหนึ่งนะครับพอมาช่วงหลังนะครับเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ระดับน้ำได้เอ่อแล้วก็ล้นล้นตลิ่งขึ้นมานะครับ
อืม
ค่ะ
ทางแขวงก็ได้นำวัสดุนะครับหินคลุกลงไปเสริมเพื่อยกระดับขึ้นมาให้ประชาชนใช้สัญจรได้รวมทั้งบางจุดก็นำกระสอบทรายไปวางนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ถัดจากนั้นระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทางแขวงก็ระดมเครื่องจักรนะครับจากจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นอยุธยาอ่างทองนครนายกสระบุรีนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งเครื่องจักรส่วนหนึ่งทางท้องถิ่นนะครับทางทางอบตในพื้นที่ก็ระดมกันครับมาช่วยกันลงหินคลุกนะครับจนกระทั่งสามารถสัญจรได้
ค่ะ
น้ำไม่ล้นตลิ่งครับผมครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจากสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยดูเหมือนว่าแนวโน้มที่น้ำจะเอ่อล้นเพิ่มมากขึ้นที่คลองระพีพัฒน์นั้นก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าวิธีการดังกล่าวแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นจะทำยังไงได้บ้างอะคะ
ครับผม ครับจากการประสานงานกับทางชลประทานนะครับก็รับทราบว่าชลประทานจะระบายน้ำมาที่ประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งระดับการระบายน้ำในอัตรานี้ก็ ก็จะทำให้ระดับน้ำที่ทรงตัวอยู่ในระดับปัจจุบันยังไม่เอ่อล้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มั่นใจได้ว่าน้ำจะไม่เอ่อล้นตลิ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางแขวงทางหลวงชนบทปทุมธานีก็ได้เพิ่มนะครับเพิ่มหินคลุกขึ้นมาเสริมขึ้นมาอีก
ค่ะ
ให้ให้สูงกว่าระดับปัจจุบันที่น้ำปริ่มๆอยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบ เซนครับก็
ค่ะ
ครับ
กำลังเร่งรัดดำเนินการอยู่ครับช่วงนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนในการแก้ไขซ่อมแซมถาวรนะครับคำว่าแก้ไขซ่อมแซมถาวรนี่คือ ยกระดับขึ้นมาเสมอถนนเดิมก่อนทรุดเลยนี่
ค่ะ
กรมก็ได้ดำเนินการซ่อมไปแล้ว เรียบร้อยแล้วหกจุดนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบนี้
ค่ะ
ก็กำลังจะหาผู้รับจ้างอยู่สิบห้าจุดนะครับแล้วก็ในส่วนที่เหลือนะครับก็จะขอรับการจัดสรรงบประมาณต่อไปครับซึ่งอยู่ระหว่างรอรับการจัดสรรงบประมาณครับผม
อืม อืม
ค่ะ
พอจะคาดการณ์ไหมครับว่าจะเสร็จประมาณเมื่อไหร่ครับในส่วนของการซ่อมแซมถนนถาวรนะครับ
ครับก็ขอแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนที่กำลังจัดหาผู้รับจ้างอยู่สิบห้าจุดอย่างที่เรียนให้ทราบนี้ก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณ ต้นเดือน ต้นต้นปีงบประมาณต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็ประมาณเดือนเมษายนน่าจะแล้วเสร็จ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ในส่วนของที่เหลืออีกประมาณสามสิบสองจุดก็น่าจะแล้วเสร็จ
ค่ะ
ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับหากได้รับการจัดสรรงบประมาณครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผอ.คะเอ่อ
ครับสุด
ครับ
นอกจากจุดนี้แล้วเนี่ยมีจุดอื่นที่มีความเสี่ยงเจอถนนทรุดแบบนี้อีกไหมคะ
ถนนเลียบคลองระพีพัฒน์นะครับแยกใต้กับแยกตกนะครับแยกตกนี่มีก็คือสายปทหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แยกใต้ก็คือเลียบมามาถึงเลียบคลองสิบสามนะครับ
ค่ะ
ระยะทางร่วมที่ผมดูแลอยู่เป็นแนวคันกั้นน้ำนี่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรที่มีจุดมีจุดทรุดตัวซึ่งเป็นจุดต้องคอยเฝ้าระวังอยู่สิบแปดจุดนะครับซึ่งสิบแปดจุดนี้ก็ได้ระดมเครื่องจักรจากจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในสิบแปดจุดนี้มีจุด ที่น้ำปิ่มๆอยู่นี่ตอนที่ประมาณหกจุดที่ต้องเร่ง
อืม
นำหินคลุกมาเสริมครับอย่างที่เรียนได้ทราบครับ
ค่ะ
อืม
ผมครับ
ค่ะ
ครับท่านผอ.ครับมีสุดท้ายครับช่วยฝากอะไรถึงประชาชนหน่อยแล้วก็วิธีการสังเกตว่าถ้าเกิดจุดเสี่ยงตรงจุดไหนเนี่ยมีน้ำมาลักษณะแบบไหนแล้วต้องเฝ้าระวังในส่วนของการที่มีถนนเนี่ยสไลด์ตัวหรือว่าถนนเนี่ยพังลงมาครับ
ครับ ครับตรงจุดเสี่ยงณปัจจุบันก็คือเสี่ยงในเรื่องของ น้ำล้นตลิ่งนะครับ ก็เรียนที่แจ้งให้ประชาชน ในพื้นที่ว่าช่วงนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ารับทราบว่าชลประทานไม่ไม่ระบายน้ำเพิ่มเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนในจุดถนนที่จะทรุดตัวเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำในคลองนี่มาเสริม
อืมครับ
ทำให้
ทำหน้าที่พยุงตัวใช่ไหมฮะ
คันทางเรามีเสถียรภาพมือภาพ
ค่ะ
อ่า
มากขึ้นก็ก็จะไม่ทรุดตัวในในช่วงนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
สังเกตว่าถนนจะทรุดตัวในช่วงฤดูแล้งซึ่งน้ำแห้งขอดนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับส่วนเรื่องของการใช้สัญจรช่วงนี้ก็ ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าเพื่อความสะดวก ก็แนะนำจะใช้ฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนี่จะมีสะพาน เชื่อมอยู่ในเชื่อมกันอยู่ในช่วงประมาณทุกหนึ่งถึงสองกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ฝั่งตะวันตกช่วงนี้ก็ขออภัยประชาชนนะครับอาจจะได้อาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับอย่างที่เรียนได้ทราบแล้วแต่ฝั่งตะวันออกนี่สามารถใช้ได้ปกติครับครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ผม
ขอบคุณครับคุณภาคภูมิผาสำแดงนะครับท่านผู้อำนวย
ครับ ครับผม
ค่ะ
การแขวงทางหลวงชนบทปทุมธานีวันนี้ก็ให้ในส่วนของคำชี้แจงได้ค่อน
ครับ
ค่ะ
ข้างครอบคลุมนะครับโดยยืนยันว่าในส่วนของการซ่อมแซมเนี่ยตอนนี้มีการซ่อมแซมเบื้องต้นไปแล้วถาวรก็มีแล้วนะครับก็เบื้องต้นจะเสร็จในช่วงต้นปีส่วนหนึ่งแล้วก็ปลายปีน่าจะเสร็จทั้งหมดส่วนปัญหาเรื่องของการทรุดตัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะไม่มีการทรุดตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าลักษณะของน้ำเนี่ยมันมาทำหน้าที่ในการพยุงถนนไม่ให้เกิดการทรุดตัวขึ้นแต่การที่น้ำจะเข้ามาในจุดที่ทรุดตัวหรือว่าต่ำกว่าระดับน้ำเนี่ยยังมีอยู่หลายจุดก็มีการเฝ้าระวังอยู่นะครับแล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงไปใช้อีกเส้นทางหนึ่งซึ่งสามารถจะเชื่อมต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้อง